Good morning ทุกคนนะคะ สภาพตอนนี้คือ ใช่ เพิ่งตื่นค่ะ คือ โอ้ย 6 โมงกว่าแล้ว และคือเสียงไก่ข้างบ้านคือแหกปากแบบไม่หยุด <coughs> มาเจอกันสดๆแบบนี้ก็ย่อมได้แหละ วันนี้วันหยุดจ้า 6 โมงกว่าแล้ว ยังไม่ขุดตัวเองออกจากที่นอนเลย ไม่ว่ากันเด้อ
Good afternoon นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ใช่ค่ะ เที่ยงแล้วนั่นเอง แล้วก็อาจจะแตกต่างจากเมื่อเช้าไปนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย เพราะว่าอาบน้ำแล้ว ออกจากเตียงแล้ว วันนี้วันหยุดเนาะ ก็ชาก็คงจะไม่มีอะไรทำนอกจากเล่นโทรศัพท์ แล้วก็มาให้อาหารน้องมงคลที่อยู่ข้างหลัง เห็นไหม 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 เดี๋ยววันนี้ชาไม่มีไปไหน แต่ว่าเดี๋ยวชาจะตัดวิดีโอที่ชาถ่ายเอาไว้เมื่อตอนที่ชาหยุด 5 วัน เนาะ ก็คงจะเร่งสปีด แต่ถ้ามันไม่มีอะไรชาก็คงจะไม่ลงวิดีโอนี้ เพราะว่าวิดีโอนี้เอาจริงๆนะ แค่ถ่ายเอาไว้เผื่อได้ไปไหน แล้วก็กะว่าจะใช้ iPhone 7 Plus ตัวเนี้ยถ่ายของ vlog เนี้ยทั้ง vlog เลย คงจะตัดในตัว iPhone เลย แล้วก็ลงเลย คงไม่มีอะไรมากค่ะ คือมันจะต่างกับเครื่องนี้นิดนึง เพราะว่าเครื่องนี้ชาลงเสียงเอาไว้ ลงเอฟเฟกต์เอาไว้ อาจจะได้ใช้ เครื่องนี้ก็ตัดต่อเหมือนกันนะ แต่ว่าตัดต่ออีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวอาจจะได้ดูชานั่งทำเสียงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ตอนนี้ชามีโทรศัพท์2เครื่อง มี iPhone 7 Plus เครื่องที่กำลังถ่ายอยู่ แล้วก็มี Realme 7 Pro ที่ชาซื้อมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เอาไปทำหน้าจอใหม่ เพราะว่าหน้าจอมันเสีย คือจะว่าไงอะ คือมันตกพื้น มันตกอะไรมันไม่เป็นไรอะ แต่มันตกใส่ขาชา คือเครื่องไปเลยจ้า นั่นแหละค่ะ ส่วนวันนี้เป็นวันที่ 18 มกราเนาะ อีก 10 วัน จะถึงวันเกิดของเราแล้ว ชาขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่า ขอ happy birthday ตัวเองล่วงหน้าอีก10วันนั้นเลยไม่รู้สภาพชาจะเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆคือ ไม่น่าจะสวย <laughs> เพราะว่า คือชารู้มาว่า หัวหน้าชาเขาจะให้ชามาทำงานก่อนตอนเช้าชามีแผนว่าชาจะไปทำบุญตอน วันเกิดของตัวเองปีนี้ซึ่งขอลาหัวหน้าแต่หัวหน้าเหมือนกับแบบ มันเช้าอ่ะเขาก็อยากขายของ ชาลาไม่ได้ ใช่ค่ะชาลาไม่ได้ แต่ชาจะไปได้ตอน8 โมงช่วงที่ลูกค้าไม่ยุ่งแล้วจะกลายเป็นว่าชา อันนี้ความเข้าใจชานะชาไม่รู้ว่าจะยังไงคือ เหมือนกับว่าชาทำงานครึ่งวันแต่ก็ยังไม่รู้อีกอยู่ดีว่าคิดเงินเป็นเท่าไหร่ ซึ่ง ชาไม่ได้ติดว่าเขาจะคิดเงินให้หรือไม่คิดเงินให้แต่แค่ความสบายใจก็คือ ชาจะไปทำบุญน่ะ แค่นั้นเอง แค่อยากทำบุญวันเกิดของตัวเองอยากจะเตรียมอะไรอยากจะ ไปทำอะไรในวันเกิดของตัวเองแค่นั้นเลยแต่ก็เข้าใจเขาก็เลยมาตัดสินใจว่าจะมาช่วยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงณตอนนั้นก็ได้อันนี้ ยังไม่รู้เดี๋ยวขอดูวันที่20นี้อีกทีนึง ซึ่ง ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วเราเพิ่งจะได้เริ่มอัดบอกกันก็ไม่รู้ว่า จะไปจบพรุ่งนี้หรือว่าจะจบเย็นวันนี้วิดีโอประมาณ 8-9 นาทีเหมือนเมื่อก่อน <laughs> อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าวันนี้ชาไม่ได้ไปไหน ซึ่ง แผนของชาวันนี้คือ ชามีแผนนะ <laughs> ฟังก่อน ชามีแผนว่า วันนี้ชาจะนั่งตัด vlog ที่นี่รอน้องแมวกินข้าวเสร็จแล้วชาก็จะกลับบ้าน พอชากลับบ้าน วันนี้ ชาอยากจะจัดห้องนอนของตัวเองซึ่งไม่รู้ว่าจะได้จัดหรือเปล่าเพราะว่าห้องนอนอะ ไม่ได้จัดมาไม่ได้กวาดถูมาประมาณเกือบ3 เดือน ใช่ค่ะ เกือบ3 เดือนคือ มันตอนนี้ซึ่งมันมีฝุ่นแล้วมันรกมากแล้วก็ ตัวเองไม่ค่อยสบายบ่อยอยู่แล้วแล้วคือไปนอนกับฝุ่นนอนคุกฝุ่นอะ สภาพมันก็ไม่ค่อยดีเนาะก็เลยอยากจะเคลียร์ตรงนี้ด้วย ส่วนหญิงแม่ของเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีแผนอะไรให้เราอีกหรือเปล่าคือถ้าเขามีแผนอะแผนเราก็ต้องล่ม เป็นไปตามนั้น นะคะส่วน เรา คือเมื่อวานมันเป็นวันที่ 17 มกรา ซึ่งมันเป็นวันสำคัญของ ทางเราอีกวันหนึ่งมันก็คือวันเกิดพี่สาวของเราที่อยู่เชียงใหม่ ถ้าเกิด นางแอบมาดูคลิปของเราหรือว่านางผ่านมาดูหรือนางผ่านมาเห็น น้องอยากจะกลับขอโทษว่าที่น้องไม่ได้อวยพรวันเกิดน้องไม่ได้ลืมแต่ว่าเมื่อวานน้องไม่ว่างจริงๆก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอวยพรวันเกิดด้วยเลยละกันเนาะก็สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ไก่ ขออัดคลิปไปเลยตอนแรกเมื่อวานจะส่งข้อความเสียงไปแล้วเปิดไลน์แล้วอะไรแล้วเรียบร้อยแต่ มันเกิดอุบัติเหตุกับหนูจริงๆซึ่งหนูไม่สามารถส่งให้พี่ได้ ขอให้พี่ ให้อภัยน้องคนนี้ด้วยแล้ว หนูอยากให้พี่มีความสุขกับวันเกิดของพี่แต่หนูก็เห็นแล้วแหละว่าพี่มีความสุข เนาะ พี่อยู่ทางนั้นน่ะ ก็ดูแลตัวเองดีๆ หนูกับแม่เป็นห่วง อยากจะส่งข้อความเนี้ยไปหาพี่นะ ว่าเรากับแม่เป็นห่วงเขา ก็อยากให้เขามาหาบ้างเข้าใจเขานะว่าเขามาไม่ได้เพราะงาน เราก็ไปหาเขาไม่ได้เพราะงานเหมือนกัน ซึ่ง <coughs> มันไม่แปลกอะไร คนเราอะเนาะ แล้วคือทางเนี้ยอยู่กับแม่แม่เขาก็บ่นคิดถึงตลอดเวลา หนูอยากให้พี่แบ่งเวลามาให้แม่บ้าง ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากต้องมายแต่หนูแค่อยากให้พี่แบ่งเวลาถ้าพี่มีเวลา แต่ถ้าพี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรหนู ไม่เคยว่าพี่ว่าพี่ ไม่มีเวลาให้แม่หรืออะไรแต่คือหนูแค่อยากให้พี่หาเวลามาหาแม่บ้างเพราะว่าแม่เขาบ่นกับหนูตลอดเวลาซึ่งคนฟังมันก็เจ็บอะ เนาะเข้าใจหนูด้วยแล้วก็ขอให้พี่มีความสุขกับวันเกิดปีนี้ขอให้ สวยวันสวยคืนซึ่งพี่ก็สวยอยู่แล้วอะก็ไม่รู้ว่าจะอวยพรวันเกิดอะไรให้อ่ะเพราะ พี่ก็มีอยู่แล้วเงินทองเดี๋ยวพี่ก็ได้ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามามันก็กำลังจะดีขึ้นนะเนาะ ก็ขอให้พี่มีความสุขกับมันใช้ชีวิตให้เต็มที่ อย่างที่พี่ทำ แฮปปี้กับชีวิตของพี่ คือแค่อยากจะบอกแค่นี้แหละว่าหนูกับแม่สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะส่วนพี่ถ้ามีเวลามาหาแม่บ้างแค่นั้นเลย โอเคจบไปกับงานวันเกิดพี่แล้วถ้าเกิดนางเห็นคลิปนี้ ได้โปรดอย่าสาปฉันคือจากใจเลยอ่ะอยากให้พี่มาหา เด็กงอแงแหละเอาจริงๆไม่มีอะไรเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปตัวไปทำ วิดีโอที่อัดไว้เมื่อ5วันก่อนกันนะ แล้วก็เดี๋ยว กลับบ้านแค่นั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่บ้านจะมีอะไรหรือเปล่านะคะ งั้นก็ขอวาร์ปเลยแล้วกันเนาะ มานี่ มานี่ เฮ้ยโอ้เวลาโอ้เอาของมาให้มึงเนี่ยจะเอาไหม ยังไล่เห่าอีกเหรอ วิ่ง4x100มาเห่าเลย อุ๊ย แค่ ก็มันเพิ่งไปผ่าตัดมามันก็ต้องเจ็บขาแหละ ไอ้มงคลมันเป็นแมวคึก ไอ้นี่มันแก่แล้ว หายเมาแล้วเหรอ อุ้ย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  วาร์ปกันมาตอน 2 ทุ่ม หน่อยๆ ไม่หน่อยแล้วจะ 3 ทุ่มแล้วจ้า ฮะ เดี๋ยวก็ออกมา <laughs> ไม่มีอะไร คือ จะยังไงอ่ะ วันนี้คือไม่ได้ทำเลยกลับมาก็คือนอน ว่าจะทำแล้วก็นอนหลับ สนิท เดี๋ยวคงจะได้ทำคืนนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอของ หน้าบ้าน สักหน่อย แล้วก็ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ถ่ายไหม แต่ว่าถ้าได้ถ่ายก็คงจะได้ถ่าย แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ มันก็คงจะจบแค่นี้เนาะ ก็คงเดี๋ยวจะมาถ่ายปิดวล็อกอีกทีนึง ซึ่งก็คงจะไม่กินอะไรแล้ว น่าจะนะ ถ้าเกิดไม่หิวกลางดึกขึ้นมาก็คงจะไม่กินอะไรแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยว จะขึ้นไปทำข้างบน เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปชาร์จ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว เนาะ แล้วก็ เรา ลงคลิปไปแล้วด้วยนะ ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เนาะอีกคลิปหนึ่งก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ ได้เห็นคลิปนี้ก็ น่าจะลงห่างกันไม่กี่วัน เพราะว่า อันนี้ค่อนข้างจะเรียลลิตี้เลย คือ เพราะเดี๋ยวจะมี vlog อีก vlog หนึ่งก็คือ vlog วันเกิดก็น่าจะลง ปุ๊บเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอก โหไม่มีอะไรหรอกนอกจากไปทำบุญหาของกินแล้วก็กลับเหมือนเดิม ชีวิตเรา เนาะก็คงจะวางไปพรุ่งนี้เลยไม่ก็ปิดคลิปเลยยังไงก็ ถ้าปิดคลิปเลยก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ See you again นะจ๊ะ ส่วนถ้าเกิดเจอกันพรุ่งนี้ก็ see you tomorrow and next day.